โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะนี่อยู่กับผมโอเคกับ บอยนะครับบอยชื่อช่องว่าอะไรบอย
ผมแกก็คงก็ไม่ดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้เราอยู่กับ kyoyakunch นะครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งแม่งไข่ไป
โอ้ว่า
skin มาคุณ
เออ เออใครผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ขอทานแถวไหนเนี่ยมึงเนี่ยฮะ
ขอทาน
เอ้ย ขอทานว่าอะไรพี่
เนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่
mrteekung อ๋อ
ใช่แล้ว
ตีตี
แล้วก็ มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคน
ใครอ่ะ
ลองดูข้างหลังดิ
ไหนอ่ะ
กำลังจ้องมองมาอยู่เนี่ย
อ๋อ
กำลังจ้องมอง หน้าตาเป็นคนโรคจิตอ่ะ
ฟักทอง ก็พี่เป็นคนสร้างเองนี่
ยิ้มแบบยิ้มแบบชั่วร้าย
ตัวร้าย
มานะวันนี้เราจะมาเล่น lucky block กันนะครับผม
ใช่ครับผม
ไปเลือกว่าใครจะอยู่อันไหนเดี๋ยวเลือก
ผม spawn point ไว้ตรงกลางอ่ะ พี่ spawn point ไว้ตรงนี้
ผมอันนี้อะ
ไม่ได้อ่ะเอาไงเนี่ยทีมึงเอาไง
ผม spawn point พี่ไว้ตรงนี้ผมต้องอยู่ตรงกลาง
โอเคงั้นพี่อยู่ตรงนี้นะ
ใช่
เย้
ทางขวาโอเควันนี้เราจะมาเปิด lucky block ชื่อว่า Dark นะครับ lucky block Dark นะ
ดักเดี๋ยว
Dark Dark แปลว่าตูดนะฮะ
ด่า
เอาหรือเปล่าพอไม่ตก
แตก
ปรับแล้ว
ที
อ๋อ
ชอบ dark มากนะครับแล้วทำไมทีไม่เสกที่ขุดเพชรแล้วถ้ามันได้เพชรมึงจะเก็บยังไง
ก็เก็บได้พี่ที่ขุดเหล็กมันขุดได้พี่
ทีของกูหาย
ใช่เหรอ
ใช่ มีเถียงผมเล่นนานๆแล้วเนี่ย
ของหาย
ขุดช้าแล้วทำไมต้องเอาที่ขุดเหล็กมาไม่เข้าใจ
บอย เพราะว่าเดี๋ยวมันโกงไงพี่ที่ขุดเพชร
มันโกงยังไงวะ
เออมันโกงเงินมันก็เหมือนที่ขุดเหมือนกัน
ก็มันเป็น diamond น่ะต้อง iron ต้อง iron ต้องเริ่มต้นด้วย iron
อ่ะเรา
เออช่างมันนะโอเค เราจะเปิดทั้งหมด 1กองนะครับผม
โอเค ครับผม
หนึ่งกล่องครับผม
ครับผม
1กองกองนี้แบบอย่างงี้ฮะตุ้งตุ้งตุ้งเช่ตุ้งตุ้งตุ้งเช่
เย่
เฮ้ยตอนนั้นมีนี่ด้วยวิหารลักกี้บล็อกใช่ไหม
<laughs> ใช่มันเป็น
ใช่ป่าวะ
lucky block ธรรมดา แซบ
ช่างหัวมันนะเราจะมาเปิดตรงนี้
โอเคอ่ะโอ้โหเปิดไม่รอเลย
นะใครเอาบอยแม่งเปิดอย่างไวเลยไม่รอใครเลย
ไม่ drop อะไรด้วยนี่ตาเราอุ้ยอุ้ยนี่
เฮ้ยนี่
เอา
โอ้
โอ้ย
กูว่าแล้ว
โอ้ยไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
กูว่าแล้ว
โอ้ยที
เอาเป็น
วิ่งออกมาแล้วถูกแล้ว
ศูนย์ก่อน
เฮ้ยแต่มันไม่แรงอ่ะมันไม่แรงเลย
เอามันไม่แรงเหรอ
เลือดไม่ลดเลย
ป่าเปล่าเอาปลาผิด
ว้า
เอาโรดีโรดีบอยโรดีบอยปลาผิดโอ้บอยโรดีบอยโรดี
ทีเดี๋ยวมาโดนบ้าน
เอาละกับบนบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าว
นี่เนี่ย
โอ้ยตายเลย
นี่ขนาดเล่นมา
อุ้ย
กูเปิด
นี่ไงนี่ทองมาแล้ว
ไปสามกล่องกู
เรื่องไปเราจะนับเพชรนับทองเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ได้เลย
เอาละเอาโอเค
แล้วก็สู้ก็ตอนจบนะ
เกือบบวก lucky เกือบบวกทองเอาทองไปบวก lucky block กันเนี่ย
จะบอกว่าพี่ขวัญของแม่แค่เกมของพี่
เฮ้ย
อุ้ย
ทำอะไรแค่ไก่เด็กกับโปกสองคนนี้นะครับช่างมัน
พี่ผมไม่ได้ดาบพันล้านพี่ฮัลโหล
มีด้วยเหรอไหน
นี่
โอ้โหด้านนี้โอ้
ไหน โยนไปดิ
ดาบพันล้าน
โยนไปดิ
ดาบพันล้านดาบพันล้าน
เอามาไหน
พี่พีโด
พันล้านได้ไงวะ
พันล้านนับดินับพันล้านอ่ะ
2,000 ล้านไม่ใช่ thank you
อะ
พี่ได้หมวกนี้มาทำอะไรได้วะ อ้าว กูหายตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวลืมไปหรือเปล่าลืมไปหรือเปล่า
เดี๋ยวเกี่ยวว่าเปิดกล่องต่อไปนะทุกคน
ลืมไปหรือเปล่า เดี๋ยว
อุ้ย
ได้
ไป
พี่
เหรอ
กันต่อเลย
อ้าว
พี่
เฮ้ยได้รองเท้า
เดี๋ยว ลืมโอเค
ได้รองเท้ามาอีกฮะรองเท้าล่องหน
โอ้
แต่มึงใส่ก็เห็นอยู่ดีบอกว่าเห็นชุด
ไม่มีสนใจเลยเหรอ
ทีเมื่อกี้อะไรพี่ดอกไม่รู้แม่งระเบิดแม่งตก ระเบิดของกูหายหมดแล้วที
อุ้ย
เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเชะ
ผมรู้พี่ไม่โกรธหรอก
ไอ้เชะอ่ะ
อุ๊ย
อย่างวะ
อุ้ยตก
ไอ้เชะ
โอเคโอเค
โอเค โอเคอู
อะไรวะเนี่ย้เอ้
โอ้ย
ยโอ้โห
โอ
อ่ะ
้
มันเป็นที่บอยหรือว่า <laughs> นึกว่าไปตกปลาด้วย
เอา
ตาย
สวัสดีครับผมโมเลตี้
ถ้าใส่ชุด
ไม่ต้องมา damage
อย่าเอาดาบ1,000 ล้านมาตีกันเล่นนะเดี๋ยวชุดกอดแตก
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อมันสามารถปาใส่คนได้พี่
ว้า
นั่นแหละโหลอยไกลจังวะเนี่ยโห
ทำไมกูตายคนเดียว ทำไมกูตายคนเดียว
โอ้ย มันตกไว้สูงเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ยเอ้า
เอ้าโดนอะไรวะ
ทำไมเราอยู่ด้วยกันนะบอย
อุ้ยทีพีมา
โอ้ยมันไม่ตายอ่ะโอ้
แตก
ตายอยู่ทีนี้
ตายหมดเลย
กูทำคิวก่อนโอ้โหมันระเบิดค้างเลยโกงเกินไปบอกว่า
งง แต่เมื่อกี้มันตกที่สูงผมไม่ตายนะ
มันเป็นไอ อันนี้คืออะไร
อ๋อผมใส่กางเกงอยู่
ในวิชั่นอู้อ๋อกินแล้วในวิชั่น
แต่เมื่อกี้ว่าระเบิดค้างแต่มันไม่ได้ยินเสียงกันไม่ใช้ดีกว่ามันเสียงมันดังไง
อันตรายด้วย
เสียงมัน ตุ้ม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 ต่อเนื่อง
อันตรายอุ้ย โอ้
ระเบิดค้างเลย
ได้มา2 อันแล้วบอย อ้าว
ไปได้กางเกงมาน้ำเงิน
มันไม่ตีเร็วเลยอะ เฮ้ย
ฉี่
โอ้ lucky potion damage 20% damage เอ้ย 300
พี่ ได้อีกอันหนึ่งแล้ว
ได้อะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยโอ้ยมันต้องปาแต่คนพี่ถึงจะทำงาน
โอ้
เอาอันนี้มันหายใจไม่ออกอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันจะหายใจตาย
ก็ดีอยู่นะ ก็ดีนะ
ดีละ
ก็ดีนะก็คือทีมใส่เกาะแล้วมันตีไม่เข้าใช่ไหมก็ปายานี่ใส่
ใช่แล้ว
เฮ้ยอันนี้เก็บอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้แต่ไอ้ระเบิดเราจะไม่ใช้นะทุกคน
มันคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อโอ้ยเนี่ยมันหายใจไม่ออกเนี่ยลองใส่ชุดดิ โหพี่พอใส่ชุดแล้วเลือดไม่ลดว่ะพี่เสียใจเลยนะ
มองไม่เห็น
วุงแตก
โอ๊ย
วุง
อะไรอะไรอะไร อะไร
เก็บหาของกากแล้ว
โอ้ทำไมได้แต่คำพีไบเบิล
เกมฮะเออ
โอ้ยตกใจหมดเลยเอาไปกิน ตายครับผมเฮ้ย
ทำไมเราได้แต่คัมภีร์ไบเบิลนะ
เฮ้ยทำไมเราไม่ได้อะไรเลยวะ
เฮ้ยนี่มันกระ เฮ้ยมันคำ
ได้รองเท้าได้รองเท้าทุกคน
นี่มันกระถาสายฟ้านี่มา
เอ้ยอุ๊ยเกือบโดนโอ้ยโอ้โอ้โอ้
อุ้ย
my god
นี่มันกระถาสายฟ้า
โอ้พี่ได้80แม็กคิวอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ
เสื้อโหใส่ทีขึ้นมา5 4แถบ
ผมก็ขึ้น 4 แถบเหมือนกันนะเชื่อผม
หัวใจขึ้นมา 4แถบ
พี่เคยดูนาโตะใช่ไหม
ฮะ
พี่เคยดูนาโตะใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ผมมีกระถาสายฟ้า
เดี๋ยว
นี่ไงคาถาบิน
โอ้ยจะตาย
กระถาบินอ๋อแล้วผมจะลงยังไง1 นาที 33 วิโอ้
โอ้โหลอยโคตรสูง
1 นาที 33
เอาไปหาบอยไปหาบอย
เออมันไม่ลอยอ้าวมันลอยคนหนึ่งเดี๋ยวเฮ้ย โอ้ยหมดเวลาตอนไหนเนี่ยโอ้มัน1
ไปหาบอยไปหาบอย
เออแต
นาทีเดียวบอ่ย
กูว่า1 นาทีทับคิวแต
มันรันเชอร์1 นาที่
ทีปิดสลามนี่ที
สลาม
โอ้ยสลามยุบยับเลย
แมปนี้เนี่ยไม่มีการกันสลามอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม
สลามไม่กระเด็นกระโดด อุ้ย ทีทำไมตีจนว่ากูใช้กระถางสายฟ้านะ
อะไร ไม่ได้ปลานะเขาไม่ได้ปลา
เออ
เขาไม่ได้ปลา
ชุดกากอะ
เขาไม่ได้ปลาจริงๆนะ
มันมองไม่เห็น
ลักกี้เฟสเนี่ย มันเป็นชุดมันกระจอกเกินไปอะไม่ใช่นะฮะ
<laughs> ทำไมบอยเป็นคนแบบนี้อ่ะ
โอ้ magic random teleport
โอ้ยอ่ะ
อย่าพี่พีมารังแกผม
ปีถ้ามันปลามันจะ teleport ไม่อยู่เลยนะ โดน
จริงเหรอ
อย่าพี่ไม่
ใช่
ไม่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 พี่พี
ไม่เหลือดิไม่เหลือดิ
ไม่
โอ๊ยอุ้ยเกือบโดนโอ๊ยเกือบโดนโอ๊ยว้ายไอ้ ไอ้ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พี่พี
เดี๋ยวอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ไม่โดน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 
ก็โดนแล้วนี่ไม่เป็นไรเลย
อย่าไม่โดนไม่โดน พี่ปลาไม่โดน เอาเอา
เนี่ย ไม่เป็นไรเลย
เอา
โอเค
เอาทำไมตายอ่ะเอา
บอยหายไปแล้ว
อะไรวะ เอาไปตัวไปแบบเนี้ย ทำไมตัวไปแบบนี้มันทำคิวได้ไหมเนี่ย อ๋อได้ตกใจหมดเลย
ทำไมผม warp ทำไมทีมไม่ warp อ่ะ
มันใส่ชุดอยู่เหมือนมันจะกันได้มั้ง
ทำไมเรายังไม่ warp มันนอบอยเนาะทำไมเรายังไม่ warp คนละ warp เอา บันเทิงอันนี้บันเทิงอันนี้
นี่การอะไรเนี่ยเซล
วาย
บูทเมจิก
กูฆ่าตัวตายบ่ได้บอย
คืออะไรวะ เพียวริตี้คือทำอะไรได้วะมันเป็นยาบับอะเนี่ย
เอ้ยกูด้วย
OP ลักกี้เมจิกอ่ะพี่
ทุกคนครับผม อันนี้ก่อนนะกินนมก่อน
ของ buff ตัวเองเราต้องเก็บไว้นะฮะอันนี้หมวกอะไรเนี่ย Helmet Ultimate Beta Helmet เหรอดีปะวะ
ทุกคนครับตอนนี้เราเป็นอมตะครับทุกคนครับสวัสดีครับผมเป็นอมตะ
มันคือแถมเด็ก
เฮ้ย เฮ้ยทีไม่ตายอ่ะ
มันบั๊กพี่เวลาแบบอันนี้ใส่ชุดเกราะเท่ๆมันเราตายมันจะบั๊ก
ที่มึงออกเกมเข้าใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ มาต่อนะเมื่อกี้ไอทีมันบั๊ก
งงมากเลย
<laughs> จะแก้บั๊กได้
ฆ่าคิวกระทันหันไงคือพยายามอย่าฆ่าคิวกระทันหันเดี๋ยวมันจะบั๊ก
โคตรนาน เรามาแก้ เราก็มาจะมาเล่นกันต่อนะครับแต่ว่าของบางอย่างมันจะหายไปนะครับแล้วก็อาจจะหาบางอย่างมาแทนก็
ใช่
เท่าที่ได้แล้วกันนะ
ครับผม
อ่า
เราก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่
แต่คือบอกเลยว่า ชุดดีๆมันจะหายไปหมดเลยนะเหลือแต่ชุดกาก
<laughs> จากจุดเอ็นชายก็กลายเป็นชายแค่นั้นแหละนะครับทุกคน
อ่าแล้วเราก็
ๆไม่แค่นั้นไง กากกว่าเดิมเยอะ
<laughs> อุ้ยบอย
มา
อย่านะ
อุ้ยสวย ทำไมมันไม่ drop อะไรเลย
บอยโอ้ย โอ้โหบอยพกดาบ
พี่สลาม พี่
พี่ต้องปิดสลามมาละพี่ลืม
สลาม
ฆ่ามัน
หรอว่าพี่มีวิธีฆ่าสลามพี่ต้องฆ่ามันโอ้ย โอ้โห
ฆ่าไม่เป็น
โอ้ย
ดาบ damage โคตรเยอะโอ้ยช่วยด้วย
ป
ช่วยด้วย
ล่อยเราหนีดีกว่า
โอ้ย
ช่วยด้วย
กูปรับไม่ได้โอ้ย
ปรับไม่เป็นอะไรว่าปรับจำไม่ได้ปรับไม่ได้ผมยังว่าจำลืม
โอ้ย แหวะ อ่ะปิดแล้วค่ะทุกคนค่ะ
กูจำไม่ได้
ตอนนั้นยังเห็นนั่งปิดรัวๆเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นั่งข้างหัวเราะสะใจ
ตกใจเกอร์มาดูดิ
อะไรก็อะไรเหรอ
ถ้ามันเป็นอันนั้นนะพี่ <laughs> ถ้าเป็นโลกธรรมดาที่ตกไปแล้ว
ตกใจเกอร์ นึกว่าตกไปเป็นลาวาไปเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ย ได้ทอง 15 อัน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยบอยบอกมีอะไรครับผม
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห TNT แซบเลยทีนี้ครับผม
โอ้โห ต้ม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 
เราใช้เกียว
เฮ้ยได้อะไรมา
5,000 ล้านเปิด
Healing Lucky Magic
ไม่ drop เลยเลยเว้ย
อ๋ออันนี้คือฮิวตัวเองใช่ไหมเก็บไว้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นแร่
ลิงเออ
น่าจะใช่นะคิดว่าเดาเอา
เฮ้ยใครอ่ะอันนี้บอยหรือทีวะ
ฮะ
บอยเฮ้ยไอชุดเขียวมันบวกเลือดเยอะจำได้
แต่มันเปราะมากเลยนะพี่
เฮีย บอยโกงอ่ะ
จำได้ด้วยเหรอ
มันเปราะมากเลยนะพี่ เปราะบาง
ไอ คัปป้าเจมไม่ไว้ทำอะไรเนี่ย เอาไว้คราฟได้เหรอ
อะ
เออ
จะไม่รวย
มันระเบิดหรือมีคนปา
ไอ้เนี่ย
มันระเบิดทีระเบิดคนตัวเอง
ใช่ระเบิดระเบิด
อ้าว what the fuck ได้เหรอกู damage แรงมากเลยนะ
เนี่ยได้รองเท้าอันเดิมกลับคืนมาแล้วรองเท้า enchant เดิม
อุ้ย
จ้าอี
เฮ้ย lucky villager
อย่าลืมนะว่านับเพชรนับทองอ่ะตอนนี้เรามีบล็อกทองหนึ่งอันแล้วอ่ะทุกคน
ของกาก พี่มีทอง15
เอ้า
อัน
โอ้โห
ผมมีเอามาล่อ40 มัน
เฮ้ยได้เปิลมาแล้ว
ได้มึงนะ
20
อุ้ย
โอเคผมทราบผมก็เปิดกล่องเสร็จแล้วผมก็
โอ้โห
พี่ได้ดาบ130อีกแล้วอะ
เดี๋ยว
ครับผม
เราไปเจอกันตอนสู้นะผมก็รอพี่พีกับไอทีเปิดเสร็จนะครับ
ครับผม
ที โอ้
อะไรเหรอ
ระเบิดเพราะอะไรอะ
เพราะพี่ไม่แซบไงพี่ต้องแซบก่อน
พี่ปาอะไรใส่พี่
ไม่ได้ปลาไม่ได้ปลานะจริงๆ
เฮ้ยแล้วมันระเบิดเพราะอะไรอะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อกินได้ครับผม มันเพื่ออะไรวะเนี่ย
ที เพชรคือนับ2
อะ
แต้มนะ
โอเคบอกยังไม่ได้เพชรเลยเนี่ย
ยังไม่ได้เพชรเหมือนกัน
แต่พี่ได้เพชรมา20 อันแล้ว
แล้วพี่นับ bedrock ไหม
เอาไปทำถุยอะไรละแร่เหรอ
<laughs> อุ้ยหูได้รองเท้า speed มา speed เร็วมากเลย
เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิล
อะไร
เฉดแอปเปิล
อะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยอยากลองบางเลยอ่ะ
เป็นนี้อะไร rare mystery box คืออะไรอ่ะ
เอาไปป่าตอนสู้ดีกว่านะอันตรายเดี๋ยวแม่งเกมแม่ง crash อีก
อันนี้อะไรอีกอะ loot item rare present คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะที
อะไรเหรอ
นี่คืออะไรทีมาทีวีมาดิ คืออะไรวะ
เอาทีพีมีคนโอ้โห kyoyakung เสกแร่ไปป่ะเขาเนี่ยบอย
เสียอะไรเปิดได้
เดี๋ยวบอย อ๋อเหรออะไรเหรอ อ๋อ มันคือกล่องของขวัญก็คลิกขวา
เปิดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วมันก็ drop อันนี้มาให้
จริงๆมันเปิดมันจะหลอกของขวัญให้นะแต่ว่ามันเอาของขวัญไปแล้วดิ
อ๋อเออ
ใช่ใช่มันเอาของขวัญไปแล้ว
แต่ว่าไม่มีเห็นไม่เห็นมีอะไรอยู่ในตัวพี่เลย
เอา
อะไรวะ
ไอ้ teleport นี่แม่งโคตรอันตรายทุกคนห้ามใช้ห้ามใช้
lightsaber สีเหลือง
<laughs> โอ๊ย
อะ
อันนี้ lightsaber creeper อุ้ยอู้
เหลือ 13อันสุดท้าย
เอ็ม เดี๋ยวนะ
นี่อะไรเนี่ย
เพิ่งเห็นบอยมันขุด emerald
เซลบูท
อี
บอยได้กี่อันแล้วเนี่ย
เฮ้ย อับ
ผมได้มา30-40 อันแหละ
อุ้ยเฮ้ยได้รองเท้าเป็นชาร์จคือแล้วแต่จริงๆเราไม่มีรองเท้านะ โอ เคครับทุกคนตอนนี้เหลือ15กล่องนะครับทุกคนเหลือกี่กล่องก็
At the flash
เฮ้ยได้ทองอีกแล้วเหลือ10กล่อง
ไม่รู้ โอ
อุ้ย
โอ้
้
อะไรอะ lucky potion
บางครั้งผมงงว่ามันจับฟ้าผ่าทำไมนะ
คืออะไรวะฮะ
โอ๊ยอับ
โอ้
<laughs> พี่ระเบิดบ่อยจังวะ
lucky ตรงไหนวะ
พี่ระเบิดบ่อยมาก
lucky potion ตรงไหนมันเป็น lucky potion มันพี่โยนแล้วมันระเบิดอ่ะ
อะไร
อ๋อนี่มัน -100โถ่
โอ๊ย บอย โคไปว่าโบจริงเตโมเลยดื้อ
อะไรอ่ะ
พูดถูกปะวะเอ้ยอย่าตี
อะไรวะ
เออ
เดี๋ยวก่อแตกเอาไม่คิดจะเก็ตกันหน่อยเหรอ
เออ
เออ
เอา
เออ เออ
เดี๋ยวน้องด่าว่าพี่มึงจะมาปาเล่นทำไมเนี่ยเอาให้ปลาติดสโลว์
เออ
เออ
ได้นะอันเนี้ย ผมจะจำมันนี้ไว้นะคน
ฮะ
มันบินได้นะรองเท้าที่กูใส่อะ
เราก็บินได้ เออบินได้ไม่บินวะอัพ
Mission complete
เฮ้ย
มันฆ่ากันใหญ่เลยอ่ะไอ้สองคนนั้นอ่ะ
อัพ <laughs> เดี๋ยวปลาอะไรใส่เนี่ย
อะไรอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นขวดลักกี้นะครับ
อู้
เฮ้ยได้ดาบสีขาวมา damage 31อุ้ยตกใจหมดเลย
ดาเมจดาเมจ
damage เยอะมากเลยเนี่ย
เฮ้ย
เยอะจนดีใจเลย
บอ บอมัน
หุยได้เปิ้ลอีกแล้วอ่ะมีใครได้เปิ้ลไหมอ่ะ
ได้แล้ว
อ้าวเหรอ
มันดีเหรอ
<laughs> ไม่รู้อ่ะแต่กินแล้วมันก็บวกเยอะอยู่นะเนี่ย
ฮึบได้อะไรได้หมวก enchant มานะทุกคนเฮ้ยดาบสีน้ำเงินนี่
เอ้า
attack 240เฮ้ย
ตีม้าบอยรอบเดียวม้าบอยได้สมอลลี่อ่ะ
ใช่ได้ใช่ได้
ไม่เป็นไรกูจำใหม่ได้
attack 200เฮ้ยเราได้ดาบแรงสุด240แต่ที่ดาบมันแรงกว่า
ดาบผมโอ้มีดาบเยอะอยู่2คนนะพี่บอยผมอ่ะเอ้ยได้รองเท้าเดิมคุณเอามาทำแบบ
อะไรวะเฮ้ย
ไปละ มาดูลุ้นกันนะเขาได้อะไรอุ้ย ครับ
โอ้ย
อันนี้ไม่นับเหรอลาปิส
โอ้ยแค่ถือเลือดก็เพิ่มมา5หลอดแล้ว
พูดถึงเลือดเราไม่มีเลือดเพิ่มเลยทุกคน อันนี้มันไม่เพิ่มเลือดให้เราเลยอะ
โอ้โหโอ้โหเราไปนับเพชรนับทองกันดีกว่านะครับทุกคนนะครับ
โอเคครับไปกันเลยดีกว่า
ใครเป็นที่หนึ่งนะครับบอกเลยว่าอีทีน่าจะเพนะเพชรนับ2อย่างอื่นนับ1ใส่ช่องใส่กล่องธรรมดาดิ ไป
ใส่กล่องธรรมดาครบครับ ประมาณ67
เฮีย ทีมีแค่นี้เหรอ
โอ้โห
บอยไม่มีเพชรเหรอบอย
ไม่มีเลยพี่
บอยมี67เอ้าพี่ได้เยอะสุดนะฮะ
โอ้
อีทีไม่ได้เท่าไหร่เลย9
ได้นิดเดียวเองอ่ะ
ได้19แต้ม <laughs> คนหนูอ่ะพี่
โอเคมา
พร้อมหรือยังจ๊ะพร้อมหรือยัง
มา พร้อม
พร้อมแล้วมา
พร้อมแล้วก็
แอปเปิล เฮ้ยทำไมกินเร็วๆวะ
เริ่มดีครับเอากินแล้วครับผม
3 2 1โอเค
action เดี๋ยวคนละคนอัน
อุ้ย
อ่ะโอ้โหโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้โหเด้งเด้งเด้งไกลมากเลยอ่ะโอ้โห
มา
โอ้โหดีนะมีบิน
อ้าวหายไปไหนวะ
อ้าว
อ้
อ้าว เอา search โหลดไม่ทัน
าวคนอื่นหาย
search โหลดไม่ทันพี่ใจเย็นพี่
คนอื่นหาย
search โหลดไม่ได้ ยังไงครับเนี่ย
คิวน่าจะไวกว่าไหม คิวไม่ได้ด้วย
คิวไม่ได้เหมือนกันโอ้
search ค้าง search ค้างอยู่ ค้างมากูคนเดียวนี่
มึงสองรอบเลยนะที
นี่มันเริ่มโหลดแล้วมันเริ่มโหลดแล้วมันเริ่มโหลดแล้วแป๊บนึงมันกำลังโหลด
เจอฟ้า
แต่น่าจะทับคิวหมดแล้วน่าจะตายเอื้อ
ใจเย็น
เออตายแล้ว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 แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
แตกหมด อ้าว
แต่กูไม่แตก
ไม่ตาย
ลองตีผมลองตีผมลองตีผมผมไม่ได้ใส่อะไรเลยตอนนี้
ไหนบอยวะไอ้นี่ใช่ไหม
ถือดาบถือดาบถือดาบ
จบแล้ว
อย่าบอกแล้วไปกันทุกคนเลยอะไปกันทุกคนเลยเหรอ What the fuck
เราจะรีเซิร์ฟอีกรอบหนึ่งครับทุกคนโอเคอะทุกคน <laughs> เราแก้ปัญหาแล้วแต่รอบนี้มันไม่หาย
หายอยู่คนเดียว
ดูไหม
ลอง
ที่ปิดเกมหมดอีกที
แบบปิดหายอยู่คนเดียวนะครับทุกคนปิดแล้วไอ้คน
เอาไอทีตาย
หายอยู่คนเดียว
แต่ผมไม่ตาย
คนนี้ไม่หาย
ผมกับพี่พีไม่ตาย
นี่ <laughs> โกมาตะ
ไอ้พวกนี้มันไม่
เป็นหนึ่งร้อย
ผมก็เป็นอมตะ
หาย
สรุปไอทีแพ้นะเนี่ยมันตาย
เดี๋ยว
ใช่พี่ไม่ตายผมกับพี่พีเสมอ
ตอนแรกก็เป็นอมตะเหมือนกันเป็นอมตะทุกคนเลย
โอเควันนี้เราไว้เท่านี้ดีกว่านะเราจะให้มันโมฆะแล้วกันนะน้องๆจะได้ไม่ด่ากันไปด่ากันมานะ
แต่ ครับผม
Fuck you
เพราะว่า mod มันบั๊กนะถ้าน้องอยากเล่น Lucky Block นี้จงจำไว้นะอย่าปาเลยเล่นนะครับ
อย่าเล่นลักกี้บ็อกนี้เลยดีกว่า
นะครับ
นั่นคือบอกอาถรรพ์
มันของมันแรงเกินนะของมันแรงมันเลยบั๊กนะครับก็
ของแรง
เดี๋ยวไว้ให้ดู Lucky Block อันต่อไปแล้วกันนะว่าเผื่อมันจะดีขึ้นนะครับครั้งนี้ก็เอาเป็นว่าพี่ก็ชนะแค่นับเพชรนับทองนะเพราะว่าพี่ได้เยอะสุดแต่อันนี้มันไม่โมฆะนะอันนี้มันจะตับตานะครับ
โอ๊ย
ผมที่สองครับ
โอเค วันนี้ก็จบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่พีแล้วก็พี่ทีแล้วก็พี่บอยด้วยนะครับช่อง Mrteekung กับ kyoyakungz เนี่ย
ครับผม
โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าว
We are the champion.